สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๋วพาชมที่ดิน คลอง10 กม. 5.5 หนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เป็นที่ดิน จัดสรรที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าไฟฟ้าก็เข้าถึงแล้วเนี่ยค่ะ จิ๋วยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วเนี่ยค่ะ ถนนคอนกรีตกว้าง 12 เมตรนะคะ มีเพื่อนบ้านพักอาศัยแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ค่ะ เนื้อที่ที่ดินนะคะ อยู่ที่ 62.5 ตารางวา ขายเพียง 900,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สดผ่อนได้คุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ ดาวเพียง 50,000 บาทนะคะ ผ่อนนาน 5 ปี มีสำนักงานตรวจสอบได้นะคะ สนใจโทรติดต่อ 0618389951 ค่ะ 0618389951 นะคะ สวัสดีค่ะ